อันนี้เป็นสตอรี่บอร์ด
จ๋า
ของ
อันนี้สวยสุดละ
จ๋าอันนี้สวยที่สุดแล้ว
ใช่
อ่ะ present
อันนี้คือไก่ค่ะเป็นน่องไก่ ปักใต้ อันนี้ส้ม
ไม่เอาอันนี้ดีไปพอ โอ้ยนั้น
นี่อันนี้คนนั่งใช่ไหม ใช่ไหม
นี่ present บอร์ดนี้ present บอร์ดนี้
อันนี้ไงโทรศัพท์อ้าว
อยากให้ดูคนบนถนน อ่ะอธิบายรูปนี้
ยืน นี่ไงมันต้องเป็นอย่างนี้
ฮะ อะไรนะ คืออันนี้
ก็มันเดินอยู่อย่างนี้อ่ะ
ดูอันนี้ดูอันนี้คืออะไร
อันนี้นั่งเล่นเกมไง ไม่
นั่งเล่นเกม
มีตีนเห็นไหม ก็เนี่ยนั่งเล่นเกมทำไมอันนี้นั่งคุยกัน อันนี้เดินช้อปปิ้ง ดู iPhone เราด้วย
อยู่ดู
Apple 3C พอละเฮี้ยเกินอีกแล้ว
นี่มีอีกอันหนึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนี่เป็นอีกงานที่น่าสนใจนะคะ
อันนี้ค่ะเดินชนเสานะคะ
เขายังไงวะ
ก็นี่ไงเสา เดินชนเนี่ยเห็นไหม นี่ก็รถชนต้นไม้
เอาบอร์ดเอา
อันนี้ผู้หญิงเดินเดินเดินมายิ้มยิ้มยิ้ม รถคันอื่นก็แบบมองผู้หญิงสวย แล้วคันนี้ พอรถมินิขับเลี้ยวมาผู้หญิงก็เลยหันไปมองเลี้ยวหลังอันนี้เลี้ยวหลังนะเลี้ยวหลังหันไปมองนะ หันไปมองรถจนแบบเดินชนเสา อ๋อไม่เอาแล้ว
อุ้ยไร่องุ่นมาดูที่ไร่องุ่นกันนะคะ
นี่ค่ะคือต้นไม้แรงองุ่นไม่รู้ว่าแรงองุ่นมีต้นหรือเปล่าวะ องุ่นมีต้นไม้ปะมีเห็นไหมกูก็ถูกกูผิดตรงไหนมีนกบินเอ็นี้นั่งกินไวน์กันอยู่อันนี้นั่งนะคะ
นี่คือนั่ง
อันนี้ร้านอาหารหรูมาก อันนี้ว่าที่เป็นนะ นี่ก็นั่งอยู่
คือไม่เป็นหัวเข่าใช่ไหม
กินไปนึกว่ากินองุ่นแต่จริงๆเป็นไวน์
อ๋อ
เราได้เนื้อถึงองุ่น
นี่
อันนี้คือไวน์
สูตรนี่คือ product ของ
product ค่ะ
ในไว้ทุกงานไม่ไว้ต้องลึก
เบียร์ลีโอด้วย
นี่ตอนเด็กวาดรูปเป็นอย่างนี้
นี่เบียร์ลีโอค่ะ
โอ้นี่อันนี้ก่อนอันนี้น่าสนใจ
อันนี้คนข้ามถนน ช่วยคนข้ามถนน
ตัวโกงอะไร
อันนี้เหรอเข็นรถขึ้นสะพาน
สะพานสูงเนี่ย
อันนี้ถามตรงสี่แยกถามทางอันนี้เข็นรถอันนี้รถเมล์นะคะไม่ใช่รถติด
ไอ้กูก็ตึก
เชี่ยคุณนึกว่ารถไฟ ว่าได้แค่นี้แหละ
มีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีสวยค่ะ
ให้ดูทรงผม
ทำตั้งดีอาจารย์บอกให้ไปแก้อาจารย์บอกว่าดีเกินไป
คลิปนี้แหละที่จะ